สวัสดีครับ EP ที่ 68 พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 1 ปีระกา ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือน 1 ปีระกา จะอยู่กับความผาสุก การสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ใครมาเกี่ยวข้องจะนำเงินมาให้ แต่ให้ระวังจะทำให้เสียชื่อเสียง โกหกใส่ร้ายป้ายสี ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่าจะกลั่นแกล้ง ใส่ความทำให้เสียสุขภาพจิต เรื่องของการทำมาหากิน เกิดที่หนึ่งจะมาทำมาหากินอีกที่หนึ่ง หรือเป็นคนอยู่ไม่ติดบ้านก็ว่าได้ ส่วนเรื่องคู่ครองคนรัก ต้องวางใจให้ดี เพราะไม่มีวาสนาเรื่องนี้ สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียง ร้อนใจ กังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาด โอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าเรารู้เท่าทัน วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ 2 ช่วงครับ ช่วงอายุ 45-46 และอายุ 56-57 คราวนี้เรามาดูพื้นดวงทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 8-9 ขวบ 30-31 34-35 45-46 56-57 60-61 71-72 93-94 และ 97-98 ช่วงที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่าย กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ให้เลี่ยงซะ ทำเหตุให้ดีก็จะได้ผลที่ดี อย่าไปติดอยู่กับอดีตจะทำให้ทุกข์ หรืออย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้ไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบัน มีปัญหาก็แก้ไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็แก้ไป ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว ก็ต้องยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ทำเหตุให้ดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ